สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับร้าน Ae Autocar นะครับผมเซลวินนะครับผมคิดถึงรถใหม่นะครับรถใหม่ไมล์น้อยคิดถึง Ae Autocar นะครับผมวันนี้นะครับผมเซลวินนะครับมีรถมานำเสนอนะครับกับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดา เครื่อง 1.9 Blue Power ปี 2020 โฉมพลิกโลกคันนี้นะครับคันนี้นะครับรถสวยมากนะครับสีเทานะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูรถรอบๆคันกันก่อนดีกว่านะครับไปกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเรามาดูรถรอบๆคันกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อกันบ้างนะครับผมคันนี้นะครับเกียร์จัดล้อนะครับล้อเป็นล้อ TE 37ขอบ18นะครับสีน้ำตาลตัดกับตัวรถสวยๆเลยนะครับ ยางนิโตะ420นะครับ เป็นยางเบอร์26560ขอบ18นะครับสวยๆเลยหล่อๆเลยนะครับผม เรามาดูภายในกันบ้างนะครับผมมาดูครับเริ่มต้นเลยนะครับรถนะครับเป็นสีเทานะครับแต่ภายในนะครับตัดด้วยสีดำนะครับเป็นเบาะหนังเรามาดูนะครับคันนี้นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็น ISUZU D-MAX ตัว Highlander ตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดานะครับเครื่อง 1.9 Blue Power ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับได้8ระดับนะครับผม เป็นเบาะหนังครับผมบอกเลยเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสวยๆเลย เรามาดูที่พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยคันนี้นะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมบอกเลยด้านซ้ายนะครับสามารถปรับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ปรับลดระดับได้มันจะเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะครับแล้วก็สามารถเกี่ยวกับเรื่องโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมแล้วก็มาดูฝั่งขวานะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบ ล็อกความเร็วได้นะครับหรือเรียกว่าเจ้าตัว cruise control นะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็จอนะครับดูที่จอจอนี้เป็นจอขนาด9นิ้วนะครับจอขนาด9นิ้วตัวนี้ดีอย่างนะครับสามารถสะท้อนภาพเข้ากับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ iOS หรือระบบ Android นะครับผมแล้วก็มาดูที่แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมสามารถปรับความเย็นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผมปรับความเย็นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผม ตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทดูนะครับสามารถสตาร์ทด้วยมือได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับผมมาดูภายในรวมๆนะครับผม ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับผมบอกเลยแล้วก็ ข้างหลังนะครับแอร์ มีแอร์หลังให้นะครับผมคันนี้มีแอร์หลังนะดูแอร์หลังให้ลูกค้าดูแอร์หลังด้วย นะครับดูนะครับแอร์หลังนะ ภายในดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับตัวนี้เป็นแอร์หลังด้วยนะครับผม แจ่มเลยนะครับผมบอกเลย เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ชมกันมาแล้วนะครับกับเจ้า ISUZU D-MAX 4 ประตู Highlander ตัว ZP ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นเลยนะครับผมตัวนี้สวยๆเลยนะครับ โปรโมชั่นร้านเรานะครับผมบอกเลยช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับผมใช้เงินรถแค่6 บาทนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นประกันพรบจดทะเบียนโอนอะไรพวกนี้นะครับเราออกให้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงแถม ถ้าออกรถภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ขับฟรีอีก3 เดือนนะครับผมขับฟรีอีก3 เดือนส่วนลดอีก 30,000 บาทนะครับที่ร้านเรานะครับดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 2.59 นะครับเริ่มต้นที่ 2.59 แล้วก็ 0% นาน 1 ปีนะครับผมปีแรกพี่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยนะครับร้านเรานะครับออกได้ทุกอาชีพการันตีเลยนะครับจบทุกคันดันทุกเคสนะครับผมจบทุกคันดันทุกเคสการันตีแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรแล้วก็แล้วแต่นะอาชีพพนักงานบริษัทนะครับรับเหมา ค้าขายขับแก๊ปวิ่งวินนะครับทำเกษตรกรทำสวนทำไร่ก็สามารถออกได้นะครับผมออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์หรือติดต่อเข้ามาในเพจเราได้เลยนะครับผมร้านเรานะครับมีอยู่2สาขาสาขาแรกอยู่ที่สาขาพนัสนิคมสาขาที่2คือสาขาพานทองบ้านเก่าเปิดบริการให้ตั้งแต่8โมงนะครับ8โมงถึง2ทุ่มนะครับย้ำว่า8โมงถึง2ทุ่มนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมก็อยากให้พี่ๆน้องๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ เป็นกำลังใจให้น้องได้ทำคลิปรีวิวดีๆต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ